เฮ้ยอะไรอ่ะ นางเงือกว่ายน้ำ เขาเป็นอะไรอ่ะ
ฉันเป็นควาย
ทำไมควายถึงว่ายน้ำได้หรอเออควายมันก็ว่ายน้ำได้นะเธอ
เจอบอกให้เธอนี่พี่เจอบอกว่าน้องพลอยยังไม่ได้อ่านน้ำว่ะ
เออใส่ชุดนอน
จะชู
เธออย่าสะบัดน้ำสิ มันโดนกล้องฉัน
ถ้านางเงือก
มันโดนหน้าฉันเห็นไหม มันโดนหน้าฉัน
เหรอ
ใช่ จะต้องเช็ดหน้าฉันก่อนนะ ใช้ผ้าเช็ดก่อน อ่ะ พี่คะไปดอนเมืองค่ะ ไปค่ะ
ถึงยัง
ถึงแล้วค่ะ
ถึงโดนตูมมาดิ
นี่นะคะอุ้ยอย่าผลักกูนะ เดี๋ยวกูตก
มันข้าวบอก
นี่นะคะ น้ำลึกมากอะ นี่ตรงนี้คือสุดแล้ว
ปอมานี่ที
สุดแล้ว นะเออเลย
ว่าเราเป็นไร ขาคูดปอ
อุ้ยลืมไปว่า